สวัสดีครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ผมก็ได้เปิดเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากไปติดตามกันด้วยนะ แล้วก็ฝากมาติดตามช่องสำรองกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อะไรไว้ใต้คลิปหมดเลยนะครับ ขอบคุณครับ หลิงชิง ฉันเข้าใจดีนะว่าเธอเป็นห่วงหลิงเฟิงมาก แต่ตอนนี้พวกเราก็ไม่รู้ว่าหลิงเฟิงนั้นอยู่ที่ไหน เป็นตายร้ายดียังไงมั่ง เราทำได้แค่เพียงขอให้เขาปลอดภัยก็พอแล้วล่ะ เสี่ยวเฟิง ขอให้เธอกลับมาอย่างปลอดภัยนะ นี่มันช่างเป็นวังวนที่ใหญ่อะไรขนาดนี้ ถ้าโดนดูดเข้าไปแล้วเราจะต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัยเลย เนื่องจากเราไม่มีทางให้หันหลังกลับแล้ว ก็คงจะต้องสู้ตายแล้วล่ะ เด็กน้อยเอ๋ย พร้อมที่จะตายแล้วหรือยัง ไอ้แก ข้าจะส่งแกไปลงนรกเอง เฮ้อ แกคิดว่าจะฆ่าข้าอย่างนั้นเหรอ ข้าว่าแกยังไม่มีคุณสมบัติพอนะ พึม โห แกก็มีความสามารถมากนะดูเลย ต่อจากนี้ข้าไม่สามารถเก็บแกไว้ได้อีกแล้วล่ะ เคสวิชาระดับลึกลับ อสรพิษ10สาย หมัดกระแทก เคสวิชาระดับลึกลับ อสรพิษบ้าคลั่ง นี่มันเยอะมาก เราไม่สามารถจะต้านทานได้เลย มีเพียงแต่ความตายเท่านั้น เรามีแค่ทางเลือกสุดท้ายแล้ว ทักษะวิญญาณระดับลึกลับลูกศรทลายสวรรค์ น่าเกลียดชะมัดเลย ไม่ว่าแกจะมีความสามารถมากแค่ไหน แต่แกก็อยู่แค่ระดับนักรบ แกยังต้องการที่จะเอาชนะฉันอีกอย่างนั้นเหรอ เฮ้อ เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน เป็นไปไม่ได้ ไม่ บึม ไม่คาดคิดเลยว่าแกจะกลายเป็นปรมาจารย์ทางจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งขนาดนี้ ความสามารถของแกมันมากมายจนคาดไม่ถึงเลย แต่มันก็น่าเสียดายนะ แต่สุดท้ายแล้วแกก็จะต้องมาตายอยู่ที่นี่กับข้าที่แห่งนี้ยังไงล่ะ เฮ้อ ในที่สุดก็ชนะแล้ว น่าอัศจรรย์จริงๆ ที่นักศิลปะการต่อสู้สามารถฆ่าจิตวิญญาณการต่อสู้ได้ ฮ่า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  ข้าต้องมาตายที่นี่จริงๆใช่ไหม ข้าขอโทษด้วยนะ ท่านพี่